บิทคอยน์เงินอวกาศ เงินไฟฟ้า เงินกระดาษแบบมีไฟฟ้าวิ่งวิ่งเงินอะไรก็ไม่รู้เสี่ยงสูงจริง ถูกทุบทิ้งใน 24 ชั่วโมง ถูกบังคับขายทั่วโลกเจ๊งกว่า 32,000 กว่าล้าน และใน 1 ชั่วโมงในแง่เปอร์เซ็นต์ดำดิ่งหนักที่สุดในรอบ 1 เดือน แถมมูลค่าของตลาดบิทคอยน์เสียหาย 4 ล้านล้านภายใน 24 ชั่วโมงนะครับตลาดซื้อขายเงินบิทคอยน์ในเอเชียนะครับสำหรับเช้าวันนี้ก็คือวันที่ 2 ธันวาคมตอนประมาณ 9 โมงเวลาสิงคโปร์เนี่ยนะครับก็เคลื่อนไหวแถวๆ 86,240 ดอลลาร์นะครับแต่นี่ก็หายไปตั้ง 5,000 กว่าดอลลาร์นะฮะหรือว่าลงไปประมาณ 5.6% แต่ว่าที่พูดถึงตรงนี้เพราะอะไรทราบไหมฮะแค่ออกสตาร์ทวันแรกในนิวยอร์กเนี่ยบิทคอยน์ก็เป๋จากบิทคอยน์กลายเป็นบิตดอยทันทีนะครับเพราะอะไรทราบไหมฮะเมื่อคืนที่ผ่านมาที่นิวยอร์กสหรัฐเนี่ยนะครับปรากฏว่าแรงเทขายกระหน่ำแบบไม่ยั้งไม่สุดด้วยจนกระทั่งลึกสุดระหว่างวันของเงินบิทคอยน์เนี่ยลงไปแตะ 83,879 เหรียญ1เซนต์ต่อออนซ์รู้ไหมครับเหลือเท่าไหร่ 2.72 ล้านบาท จากที่เคยได้ 4 ล้านเกือบ 5 ล้านนาทีนี้เหลือแค่ 2.72 ล้าน แล้วเมื่อคืนเนี่ยลึกสุดระหว่างวันที่เหลือแค่ 83,800โทษนะ 83,879 ดอลลาร์เนี่ยเท่ากับตกไปถึง 8% นี่ไงครับมันถึงเป็นสถิติว่าในแง่เปอร์เซ็นต์ของเงินบิทคอยน์ที่ร่วงใน 1 วันทำการเนี่ยนับเป็น ราคาบิทคอยน์ในแง่เปอร์เซ็นต์ที่แย่ที่สุดในรอบ 1 เดือนที่ผ่านมาหรือแต่ต้นพฤศจิกายนนะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับในแง่ราคาอันนั้นในแง่เปอร์เซ็นต์นะครับถ้าในแง่ราคาก็ปรากฏว่าเป็นราคาที่ตกต่ำใน 1 วันที่เลวร้ายที่สุดตั้งแต่เดือนมีนาคม 2025 หรือ 9 เดือนที่ผ่านมา แล้วรู้ไหมครับว่ามีนาคม 2025 เนี่ยนะครับนั่นเป็นอีกวันนึงที่ถูกเทขายกระหน่ำไม่แพ้กันเดือนนี้เลยนะครับก่อนที่จะมาถึงสตาร์ทในเดือนธันวาคมเนี่ยท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าบิทคอยน์ในพฤศจิกายนเนี่ยนะครับขี้เหร่ขนาดไหนใช้คำนี้ได้เลยนะฮะเพราะอะไรทราบไหมฮะเงินบิทคอยน์ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับถูกกระหน่ำเทขายทั้งเดือนสุทธิตก 18,000 ดอลลาร์สหรัฐทั้งเดือนหายไป 585,000 บาทเป็นเงินบิทคอยน์รายเดือนนะฮะที่ดำดิ่งและเร็วท้ายที่สุดในรอบ 4 ปี 7 เดือนฮะ รู้ไหมตั้งแต่เมื่อไหร่พฤษภาคม 2021 และพฤษภาคม 2021 ตอนนั้นท่านผู้ชมถอยกลับไปผมถอยท่านผู้ชมดูก็ได้นั่นเป็นวันที่วงการเงินคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะครับถูกกระหน่ำเทขายบริษัทที่เป็นแพลตฟอร์มต้องประกาศล้มละลายไม่มีตังจ่ายนะครับแล้วก็มีการเอาเงินของลูกค้าเนี่ยไปทำปู้ยี่ปู้ยำอย่างอื่นอันนี้เกิดขึ้นในอเมริกานะฮะจนกระทั่งทำให้แพลตฟอร์มซื้อขายเงินบิทคอยน์ขนาดยักษ์ใหญ่ของโลกแบบดังสุดๆของโลกเนี่ยนะฮะ ต้องประกาศล้มละลายแล้วก็ถูกศาลดำเนินคดีเนี่ย เหลือเชื่อเลยนะฮะ นี่คือเดือนเดียวพฤศจิกายนเป็นเดือนที่แย่ที่สุดที่มันผ่านไปแล้วนะครับทีนี้ถามว่าเมื่อคืนทำไมปัจจัยลบเยอะอย่างนี้เขาบอกว่าสารพัดปัจจัยลบเพียบเลยนะครับตอนนี้มารุมมาตุ้ม ตลาดเงินคริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะเงินบิทคอยน์ซึ่งบิทคอยน์เนี่ยเป็นสกุลเงินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเงินคริปโตเคอเรนซีเมื่อคืนนี้ปรากฏว่า MicroStrategy คือ MicroStrategy คนในวงการเขาจะรู้จักดีนะครับ MicroStrategy เนี่ยเป็นสถาบันการเงินที่ลงทุนและถือครองเงินบิทคอยน์มากที่สุดในโลกเนี่ยปรากฏว่าผู้บริหารของเขาหรือระดับ CEO เนี่ยออกมาบอกปรับลด ผลประกอบการและผลการดำเนินการของ MicroStrategy ใน 2025 ยอมรับเลยครับว่าไม่เป็นไปตามเป้าหมายเอาละครับท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าถ้ามีสถาบันการเงินที่ถือเงินบิทคอยน์มากที่สุดในโลกและบอกว่าผลประกอบการปีนี้แย่ไม่ตามเป้าแล้วคุณจะไม่ขายเลยฮะใช่ไหมฮะก็เลยต้องมีการเทขายกันออกมานะครับทีนี้พอเทขายกันออกมานี่นะครับก็ปรากฏว่ายังไม่จบเมื่อคืนเนี่ย S&P Global ซึ่งเป็นบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือหรือเรตติ้งชื่อดังระดับโลกเนี่ยนะครับออกมาลดอันดับหรือเรตติ้งการลงทุนของสกุลเงิน Tether Tether จริงๆก็เป็นอีกหนึ่งในสกุลสินทรัพย์ของคริปโตเคอเรนซีเป็นประเภทเรียกว่า stable coin นะครับและเป็น stable coin ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกด้วยสำหรับ Tether ปรากฏว่าถูกลดความน่าเชื่อถือหรือเรตติ้งในการลงทุนจาก S&P Global นะครับเขาให้เหตุผลอย่างนี้ เพราะเนื่องจากว่า Tether นี่นะครับมีสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงเพิ่มสูงขึ้นที่อยู่ในทุนสำรองของเงินสกุลนี้โอ้โหยิ่งเป็นดาบสองซ้ำเข้าไปใหญ่นะครับและต่อจากนั้นปรากฏว่าเมื่อวานนี้ในเอเชียธนาคารกลางจีนออกมาบอกและเตือนนะครับว่าเขาจับตาและจะกวาดล้างบรรดาพฤติกรรมที่ทำการเทรดซื้อขายพวกเงินคริปโตเคอเรนซีและสกุลออนไลน์ที่ผิดกฎหมายเจอการกวาดล้างครั้งใหญ่ก็จะไม่เหลือเลยครับอย่างเงี้ยฮะเพราะตอนนี้มารุมมาตุ้มกันทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็ในที่สุด 24 ชั่วโมงที่ผมรายงานไปว่าราคามันตกมากน้อยแค่ไหนนี่นะครับ CoinGlass บอกเลยนะฮะอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ตกหนักเมื่อคืนก็คือการบังคับขายนะภาษาหุ้นเขาเรียกว่าอะไรฮะล้างพอร์ตเพราะว่า ราคามันลงเยอะลงเร็วนะครับแล้วก็นั่นก็หมายความว่า 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นมีการถูกบังคับขายหรือล้างพอร์ตเนี่ยนะฮะ ทั่วโลกของเงินคริปโตเคอเรนซี 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 32,000 ล้านบาท เลยส่งผลให้ตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะครับมูลค่าตลาดนั้นทรุดลงหลุด 3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐครั้งใหม่นะฮะและในตัวของ Bitcoin มูลค่าตลาดเสียหาย 120,000 กว่าล้านบาทหรือ 3.9 ล้านล้านบาทภายใน 24 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นภาวะของตลาดการลงทุน Bitcoin ที่เสี่ยงสูงนะครับเสี่ยงเยอะนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าขวัญใจสำหรับนักลงทุนสายสุดซิ่งซุปเปอร์ซิ่งแต่ถ้าสายไม่ซิ่งแล้วเราก็ถอยห่างเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับท่านผู้ชมครับ